สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
รูนพ่นทุกคนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านนะครับผม The World เพื่อนของท่านเองนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเซตShadow นะครับ skill Cold Breath และ Fire Breath นะครับแล้วก็ดาบ Draconic Slayer นี้ด้วยนะครับว่ามันแรงกว่ากันแค่ไหนนะครับผมในวันนี้นะครับตัวละครที่ได้นำมาทดสอบนะครับก็เป็นตัวละครของคุณการนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณการมากๆเลยนะครับที่ สะดวกให้ยืมตัวละครมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อจะได้เห็น damage ส่วนต่างว่ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ในวันนี้นะครับของก่อนหน้านี้ของคุณการนะครับเดี๋ยวตนดูตัวละครคุณการก่อนนะ ก็เริ่มต้นนะครับมันจะเป็นดาบแทกุยอนนะครับใส่แดคูล่าแล้วก็ใส่การ์ด EAS นะครับ แล้วก็เป็นเซตบิตนะครับแล้วก็เป็นพวก reload นะครับ option อะไรตามนี้นะครับก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้ววันนี้เราจะเปรียบเทียบกับ Draconic Slayer นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับ Shadow Fire Beast และ Cold Breath นะครับนี่อันล่างอันล่าง ตัวนี้นะครับ มา ก่อนอื่นนะครับผมก็จะจำลองสถานการณ์เหมือนที่คุณการเล่นทุกครั้งนะครับด้วยการกด buff ให้ครบนะครับตามสไตล์ของคุณการนะครับคุณการจะกด buff ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะดึงสมรรถภาพของ ไม่ใช่สิจะดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมาให้มากที่สุดนะครับแต่วันนี้เราจะกด buff สุดไปเลยนะครับจำลองการเป็นคนรวยอีกแล้ว1แมตช์นะครับ ยาขยายหลอดเลือด แล้วก็ ไปดี ก็ยาเร่งเลือด3ขวด แล้วก็ Mental Potion อันนี้กดไปแล้ว เห็นเยอะผมก็ลืมเหมือนกัน Asia Runestone โอเค buff ตามนี้นะครับ ปั๊มเลือดก่อน ปั๊มเลือดก่อนนะครับ เลือดเต็มแล้วเลือดจะอยู่ที่ 139,279 นะครับเราจะ test ด้วยการพ่นไปที่ dummy นะครับ ตัวหิน dummy ตัวนี้เป็นธาตุ earth นะครับธาตุดินนะครับผมจะพ่นด้วยไฟนะ ไฟ 253,338 นะครับพ่นน้ำที่หินไฟนะครับ ก็เท่ากันนะครับ ทีนี้สลับของปึ๊บเลือดขึ้นมาแล้วครับเลือดเป็น 159,000 แล้วนะครับ โอเค ทำเลือดให้เต็มก่อน ส่วนต่าง damage นะครับ เหมือนเดิมพ่นไฟใส่นะครับ 422,697 นะครับพ่นน้ำใส่ dummy ไฟ 417,865 นะครับ โอ้โห ต่างกันเกือบ 200,000 นะครับ โห ชิบหาย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ นี่เป็นแค่การ test dummy นะครับ หรือไข่ หรือไอตัว test นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นมอนในดันล่ะ จะต่างกันแค่ไหนนะครับ ไป ลุยครับ โอเคมาแล้ว อันนี้เป็นเซตเก่าก่อนนะครับ บอสลูกชิ้นธาตุดินนะครับ เราจะใช้ไฟในการฆ่ามัน 335,000 นะครับ โอเค ใส่ดาบก่อน อันนี้เป็นเซต ไฟบีทโคบีทนะครับ เดี๋ยวเราบัฟ เลือดเต็มประสิทธิภาพเต็มของใหม่ เมื่อกี้นี่ 330,000 นะครับ 560,000 โอ้โห เอา 500,000 ไปกิน นี่เลือดลดเลือดลด เรียบร้อย น้องอ้ำเขียว มาเลยลูก น้องอ้ำเขียวจะโดนทีละ 400,000 กว่า อันนี้คือดาบกูยะครับ นี่ครับ Dragonic Slayer ซัดเข้าไป 560,000 ใส่รัวๆ อย่าลืมกดหินรูนนะครับ แหมมันตายเร็วยังวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบอสกันสักตัวนะครับ เผื่อใครที่จะ คิดว่าทำของมาแค่นี้สุดท้ายแล้วก็พ่นบอสเข้าแค่ 10% อยู่ดีนะครับ แล้วมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ออร่าเขียวนะครับเนี่ย โอ้แรงแรง มีสะท้อนมีสะท้อนคล้ายๆแม็กเพนนะครับ งั้นแหละครับขนาดพ่นแม็กเพนยังไม่เห็นเป็นไรเลยนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เพจ The World แล้วก็ รบกวนกดแชร์คลิปนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเพจ The World นะครับก็สามารถโดเนตตามช่องทางด้านล่างหรือสมัครสมาชิก เป็นสมาชิกช่องเพจ The World ได้เลยนะครับหรือจะ สามารถสนับสนุนทางอ้อมได้นะครับก็คือการแชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆของท่านได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงจุดๆนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ